เอาละ ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้พบกับ MapleStory กันต่อ ผูกบัญชี อันนี้ เหลือเวลาอีก 21 วัน เราจะได้นี่ 3 อันใช่ไหม อันนี้มันแค่แบบของแถมเฉยๆอะ หลายคนสงสัยว่ามันได้อะไรบ้าง นี่มันได้นี้ด้วย ได้ Legion ด้วย แต้มแล้วเนี่ย เลเวลรวมด้วย แล้วก็ได้แผนที่การต่อสู้เพิ่มนี่ อีก 3 ตุ่มเห็นไหม อันนี้ผมเวล160 150กว่าแล้ว ได้อีก3ตุ่มแปลว่าถ้าเกิด200เราก็จะได้4ตุ่ม โคตรคุ้มค่า ใครมีเนี่ยเห็นไหมนี่รูปเห็ด ใครมี PC ก็เล่นไว้สักหน่อยก็ได้นะ161แล้วเห็นไหม ก็ได้ประมาณนี้สิ่งที่เราได้ เอาแหละแล้วก็มาทำการสมัคร Maple C กันต่อ อันนี้คือเวอร์ชันที่ผมเล่นไม่ผูกกับ PC นะ ก็แค่เข้ามาเนี่ย maple nexus.net แล้วก็จิ้มเข้าไป P to Pay Pay to P เข้าไป แล้วก็จิ้ม Nexus Launcher แล้วก็จะให้ล็อกอินอะไรเรียบร้อย ถ้าใครจะสมัครนะ เลือกตรงนี้เป็น US ผมเลือกตัวนี้เป็น US นะ ห้ามเลือก Thailand นะ ให้เลือกเป็น US เท่านั้น United States เลือกไม่รู้ว่าไอ้ประเทศอื่นผมอาจจะเลือกได้แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะเลือก US อะได้ชัวร์ เนี่ยมันจะถ้าเกิดเราเป็นเลือกไทยปุ๊บอะมันจะเข้าใน Nexus Launcher ของไทย และมันจะเข้า Maple ไม่ได้เพราะว่าของไทยไม่มี Maple อันนี้เป็น Nexus Launcher ของต่างประเทศเห็นไหมของ Global C อะไรประมาณเนี้ยถ้าเป็นของไทยจะไม่มีเกมไม่มี Maple นะ ก็โหลดอะไรเรียบร้อยแล้วกด Play ได้เลย โอ้พอเข้ามาปุ๊บ ผมเล่นเซิร์ฟนี้นะไฮเดนแฮนเดเลียนอะไรสักอย่างเนี่ย เห็นมีคนบอกว่าไอ้เซิร์ฟข้างล่างนี้เล่นแล้วมันผูกไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าปลอดภัยไว้ก่อน สุ่มเลย อยากเล่นเซิร์ฟไหนเลือกเอาเลยแล้วกัน ส่วนผมเล่นเซิร์ฟไฮเปอร์เรียน นี่ไฮยาตุคุง ก็สร้างตัวไปปกติเก็บเวลปกติเลยไม่มีอะไรอะ quest ที่แนะนำ ก็คือ quest นี้ฮะ เข้ามาแบบ ใครเข้ามาอาจจะงงแบบมาถึงก็ทำ quest อะไรนะ quest บ้านเมืองตัวเองที่เกิดมาไปก่อน แล้วก็พอมาได้สักระยะหนึ่งก็กด F1 ครับ ก็ดูนี่ ทำ quest นี้ก่อนอีลิน เอเลเนียแฟรี่อะคาเดมี่แล้วก็โกบีเนี่ยผมทำไปแค่2อันนี้นะ แล้วก็พอทำ2นี้เสร็จก็เวลเกือบสัก60ก็จะเริ่มตีเองละ เวลาผมตีเองผมจะ ตีตัวมอนที่เวล มากกว่าตัวเอง10เวลหรือ20เวลประมาณนี้ สมมติเราเวล60ใช่ไหมผมจะตี60ถึง80อ่ะแล้วก็เลือกเลย จิ้มเลย ตอน60ผมไม่รู้จำไม่ได้ตีน่าจะตีหมูมั้งแถวๆเนี้ย แถวๆเพนเลียนเนี่ย วันนี้ประมาณ50ก็ดูอ่ะเอาเมาส์ชี้เลยผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครถนัดแบบไหนนะ ส่วนพอเรา Star Force ได้เมื่อไหร่เราจะเริ่มเร็วแล้วStar Force เนี่ยมา Star Force ใช้15ดวงเงี้ยอันนี้เวล110ใช่ไหมแต่ผมมาตอน90ก็จะเวลไวค่อนข้างไวมาก และ วิธีการเก็บเวลผมขอไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ชำนาญอะไรขนาดนั้น แต่ว่า quest เนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาดฮะ quest เก็บดอกไม้นี่โคตรพุ่งอ่ะ เมื่อวานผมเวล120กว่าไหม ทำ quest นี้อันเดียวปุ๊บนี่150กว่าเลยนะ quest เด็ดดอกไม้เนี่ยโคตรดีห้ามพลาดเด็ดขาด เนี่ยมันจะให้เราไปเก็บอันนี้จาก monster อันเนี้ยจาก monster ทั่วไปที่มากไม่เกินเลเวลเรา20เวลประมาณนั้น ใกล้เรา20เวลหรือสูงกว่าประมาณนั้น ของโคตรดี เดี๋ยวผมไปเก็บก่อนแล้วกันเอาระหว่างรอแล้วก็ ทำ quest อะไรไปเรื่อยๆนั่นน่ะเห็นไหมมัน drop ยากอยู่นะ เนี่ย100อัน พอผมจะเก็บ100อันก็นานอยู่นะ แล้วก็หา quest ประตูอ่ะมันจะมีประตูโผล่มาก็เข้าประตูนั้นมันก็ได้เปิดเยอะได้ทีเป็นเวลอ่ะ
One year later.
เอาแหละเราก็เก็บดินครบแล้วตอนนี้ครบ100แล้วค่อยจะครบเอาแหละลุยแล้วก็กดที่ดาวนะไม่ว่าจะ quest อะไรก็กดที่ดาวให้หมด ตอนนี้มี quest check in ด้วย1ชั่วโมงเช็คไป แล้วก็ได้ของไม่รู้เหมือนกันอะไรในรูปดาวเนี่ยกดอะไรได้ก็กดให้หมด quest daily complete yes ได้ของด้วยแล้วก็เข้าไปที่ฟาร์มสตรอเบอรี่ เอาแหละแล้วเราก็มาคุยกับคนนี้ ปึ๊บ คุยอันนี้มั้ง อันนี้ ใช้20อันที่เราเก็บมาใช่ไหมเราจะลงได้5รอบรอบละ20อันดูนะได้เปิดเท่าไหร่ กดเข้าไป มันให้เราตี500ตัว กดคูณด้วย500ตัวดูเท่าไหร่ ดูเปอร์ข้างล่างเนี่ยเปอร์ดีเลยไหม คือตอน120อะดีแบบพุ่งม่วงพุ่งพร่ำเลยนี่ขนาดเวลเยอะแล้วนะ165ก็ดีดเห็นปะ stand draw ตีไปเลยชิวๆฮะ500ตัวภายใน15นาที โอ้ย อันนี้ดีกว่าตอนน้อยกว่าตอน120นิดหน่อยแต่มันก็เยอะอยู่ดีดูดิ คุ้มค่ากับการ2 ชั่วโมงที่ฟาร์มมาป่ะล่ะ ลงได้5 รอบอ่ะคิดดูมันก็จะดีอย่างนี้5 รอบ เดี๋ยวผมตัดไปตอนจบเลยก็ได้นะ โอเค ครบสักที500 ตัวดูดิได้มา3เวลกว่า นี่แค่รอบเดียวนะเดี๋ยวผมไปตอนจบ5เวลเลยแล้วกัน เอาแหละ ในที่สุดแล้วก็ฟาร์มครบ5 รอบสักทีไม่โคตรเหนื่อย นี่น่าจะไม่ได้แล้วเนี่ยโอเคครบแล้ว ดูดิได้มาตอนแรกมาเท่าไหร่นะมา165ป่ะ ได้มา17ไม่ใช่ดิได้มา12เลเวล12เลเวลโคตรเยอะ แม่เล่นแบบเดียวก็น่าจะอัพแล้วไม่น่ายาก เนี่ยก็เล่นวันละแค่นี้ก็พอมั้ง นี่แล้วก็ ในนี้ถ้าเกิดเราทำเงื่อนไขครบเนี่ยฆ่าศัตรู500ตัวทำ combo ครบ300ฆ่า elite ศัตรูระดับหัวหน้าตัวใหญ่อ่ะ2ตัวกด rune 2ครั้งแล้วก็ลง monster ไปครั้งหนึ่ง ใน mobile ก็จะได้ของพวกนี้ด้วยเนี่ยกดเคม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  โอเคเดี๋ยวผมไปลง Monster Park ด้วยแล้วกัน เราก็โดดเข้าไปเลยปึ๊บ เราพยายามแบบฟาร์มให้มันเกิดเพื่อตัวเองไปนิดๆนะ อย่างนี้ผม177ใช่ไหมเอาสักดากอนเนสแล้วกัน ลุย อ่ะโอเค จบแล้วดูนะ ตีสักเวล78แล้วกันเพราะว่า178เพราะว่ามัน99% ปึ้ม ผมได้วันนิดเดียวเองเหรอวะนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้เนี่ย อันนี้แปลว่าได้น้อยแล้ว ได้มา 15% เอง โอเค ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเลย เมื่อกี้ได้เยอะกว่านะไอ้สตรอเบอรี่อ่ะ แล้วเราก็มาดู quest รายวันของเราก็เสร็จ ลง Monster Park เรียบร้อยแต่ลงได้2 รอบนะ รอบนี้เรามาลงรอบที่อันที่ยากที่สุดในเลเวลนี้นะ เลเวล199ดูดิจะได้เยอะกว่าเมื่อกี้ไหม อันนี้15 เปอร์ ได้มา34 เปอร์ได้มา19 เปอร์โอเคก็คือต้องลงอันที่ยากที่สุดนะเท่าที่เราจะลงไหว หมดแล้ววันนี้ โอเคแล้วก็อย่าลืมกด F1 ขึ้นมา2ที แล้วตรงนี้มันจะมีให้รับรางวัลเห็นไหมนี่ยาเลเวลโคตรดี มันจะสุ่มเลเวลให้เรา1 ถึง 10อ่ะแล้วก็มาดู นี่ไง ถ้าจิ้มไปปุ๊บมันจะมีบอกนี่ไง โอกาสได้6เวลน้อยมากโอกาสได้1เวล 30% แปลว่าถ้าเกิดเวลเรายิ่งสูง มันจะได้น้อยเปอร์เซ็นต์น้อยลงอ่ะเนี่ยโอกาสได้10เวลไม่มีเลยดูดิ 0% โดนยามันเหลี่ยมแล้วเนี่ย ตอนแรกผมกะจะไปใช้ตอนเวลใกล้ๆ200นะแต่ผมว่านะมันน่าจะยากนะเนี่ย มันจะน่าจะได้แค่เวลเดียวนะหลังจากเนี้ย ถ้าเท่าที่ดูจากตรงนี้นะอีก3เวลหลัง81น่าจะได้แค่เวลเดียวนะเนี่ย เพราะฉะนั้น ผมว่ากดเลยก็ได้มั้ง หรือจะไปกดตอนใกล้ๆ200ได้ทีละเวลเวลเวล กดเลยแหละ ไป โอ้โหได้มา2ไม่อยู่180
The next day.
โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานก็วันเดียวกันนั่นแหละ คลิปนี้ลงวันเดียวกัน เราก็มาถึงเลเวล200แล้ว ไปปิดฉากอย่างสวยงามเลเวล200แล้วเราก็จะลบไปเลยฮะ ไม่ต้องสนใจแล้วปึ๊บ โอเค กลับเมืองได้ โอ้โหไม่สนใจนะว่ามันจะไปไงต่อ ขี้เกียจ เอ้ยกดผิดจอบ5เราช่างแม่งละ ไม่เอาแล้วพอกันที เช็คอินปึ๊บ อะไรอีก อะไรอีก Daily Gift นี่เป็นไง ใช้เวลาเล่น4วัน200เหนื่อยชิบหาย 4วันนี้ฮะทรหดมาก เอาแหละนะ แล้วเราก็มาที่นี้ด้วย Daily Mission เคลมให้หมด วันนี้วันสุดท้ายเราจะเคลมละ เคลมไปให้ Maple Mobile แล้วก็ จบยังวะ จบแล้วแหละ มา เรากลับมาที่ Maple Mobile ดีกว่า เอ้ย ถูกแล้ว Maple Mobile สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ได้อันนี้ด้วย ได้เลเวลรวมด้วย แล้วก็ได้อันนี้ เอ้า ทำไมไม่เป็นสี่เหลี่ยม หรือยังไม่อัปเดตวะเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่200ไม่เหรอวะ เอ๊ะ แปลกๆกันนะเนี่ย อาจจะต้องรอหรือเปล่า ความจริงมันควรจะเป็นสี่เหลี่ยมได้แล้วนะ เพราะว่ามัน200ไปแล้วนี่ หรือต้องรออัปเดตพรุ่งนี้ อาจจะต้องพรุ่งนี้ ดูทรงแล้ว อาการนี้ เนี่ยมันต้อง ความจริงต้องเป็นเริ่ม200แล้วก็จะได้สี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่ง สิ่งที่เราได้ก็ประมาณนี้ รีเจนอ่ะ แต่รอมันอัปเดตก่อน เพราะผมเพิ่ง200เมื่อกี้สดๆ นี่แหละ สิ่งที่เราได้ของดีของเด็ด ใช้เวลาเล่น4วันอ่ะ ใครจะเล่นก็รีบซะ ก่อนที่ event สตรอเบอรี่จะหมด แต่มันอาจจะมีสัก event อื่นก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาละวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ตามนั้นแหละ ไว้เจอกัน See you again next time.